วิดีโอชุดนี้เราจะมาสอนการ ใช้งานโปรแกรม Eclipse ในการทำแบบฝึกหัดที่ สองจุดห้า โอเค ก่อนอื่นเลยเราก็ เปิดโปรแกรม Eclipse ขึ้นมา แล้วก็มาดูโจทย์ หนึ่งเลย จงเขียนคลาสที่ชื่อ Circle Area โดยมีความสำคัญดังนี้เราตัดประโยคนี้ไป แล้วก็เหลือจงเขียนคลาสชื่อ Circle Area โอเค ก็มาเขียนคลาส เขียนคลาสก็ เลือกไปที่ไฟล์ New แล้วก็เลือกไปที่ ไฟล์ New แล้วก็เลือกมาที่ Class พอเลือกมาที่ Class เสร็จก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ส่วนนี้ก็เหมือนส่วนของโฟลเดอร์ที่ใช้จัดเก็บโค้ดของเรา แล้วแต่คนว่าจะตั้งให้อยู่ โฟลเดอร์ไหน ส่วน name name ตรงนี้ ก็จะ เป็นเหมือนชื่อของคลาสซึ่งเมื่อกี้โจทย์ก็บอกว่าให้เขียนชื่อคลาสที่ชื่อ Circle Area เราก็จะมาเขียนชื่อคลาสนี้กัน Circle Area อ่าเสร็จแล้วกด finish ในส่วนของ คลาสก็จะมี แค่นี้ โอเคแล้วมาดูโจทย์ข้อถัดไป กำหนด method ที่ชื่อ main ในคลาส อ่าเรามาดูกำหนด method ที่ชื่อ main ในคลาสของ Circle Area กัน การกำหนดก็ เข้าไปในปีกกาของ คลาส Circle Area แล้วเราก็พิมพ์ public static void main ข้างในพิมพ์เป็น string args โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ เปรียบเสมือน method main หรือพูดง่ายๆมันก็จะเป็น void main ในภาษา C ที่เราเคยเรียน ดูโจทย์ข้อต่อไป กำหนดตัวแปรที่ชื่อ radius เพื่อเก็บค่ารัศมีของวงกลม และตัวแปรที่ชื่อ area เพื่อเก็บค่าพื้นที่ของวงกลม เรามาดูโจทย์ตรงนี้เราวิเคราะห์เลยว่าตัวแปร area เนี่ย พื้นที่วงกลมเนี่ยมันก็เท่ากับ pi คูณ r ยกกำลังสอง ซึ่งค่า pi เนี่ยมันเป็นจุดทศนิยมอยู่แล้ว เราก็ต้องประกาศตัวแปรตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยให้มันรองรับข้อมูลที่เป็นทศนิยม ซึ่งมันก็มีอยู่สองตัวก็คือ double กับ float ในที่นี้ผมแนะนำว่าให้ใช้ double ไปก่อน โอเคก็ประกาศ ประกาศนี้ก็ใส่ชื่อชนิดของตัวแปรแล้วก็ตามด้วยชื่อของตัวแปร นี่ก็เสร็จแล้วประกาศตัวแปรที่ชื่อ area กับ radius เป็นชนิด double ดูโจทย์ข้อต่อไป ใช้คำสั่ง parseInt เพื่อเปลี่ยนข้อความที่รับมาจาก command line เพื่อแปลงเป็นข้อมูลชนิด int แล้วรับแล้วกำหนดค่าให้กับตัวแปร radius โอเคเราก็จะมากำหนดค่าให้กับตัวแปร radius ในการกำหนดนี้ก็คือ radius จะเท่ากับ integer dot parse int ตัวนี้จะเป็นคำสั่งรับข้อมูลทาง command line ซึ่งเราไม่ต้องตกใจเราจะอธิบายวิธีใช้ให้ฟังทีหลัง โอเค แล้วก็เขียนนิพจน์เพื่อคำนวณค่า อ่าเดี๋ยวซูมให้ เขียนนิพจน์เพื่อคำเพื่อกำหนดค่าให้กับตัวแปร area ทั้งนี้ค่า p ค่า p เนี่ยคือค่า pi สามารถนำมาจากคุณลักษณะจากของคลาส math ที่ชื่อ pi ดังนี้ อ่า ตัวนี้ก็คือ มันเหมือนกับฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งที่เราจะมาเรียกใช้งานมันได้เลย โดยใช้การ ยังไงล่ะ import มาจาก class math โอเค แล้วก็กำหนดค่า radius area area เท่ากับ เมื่อกี้ก็เป็น math dot pi math dot pi นี่คือ พูดง่ายๆคือมันจะเป็นค่าของตัวนี้นะ math dot pi เนี่ย มันจะเป็นค่าของค่า pi ให้เราเลย โดยที่เราไม่ต้องไปเขียนอะไรให้มันเป็น สามจุดหนึ่ง อะไรก็ช่าง เราจะใช้ตัวนี้ได้เลย คูณ radius คูณ radius ก็คือคูณรัศมีกำลังสอง แต่เราทำวิธีนี้ไปก่อน โอเค เมื่อคูณเสร็จก็ ลองแสดงผลออกทางหน้าจอ อ่า ก็ลองรันดู ในการรันโดยใช้การรับค่าผ่าน command line ค่า argument เนี่ย เรามีวิธีรันแบบนี้ หนึ่งเลยเนี่ย เรามาเลือกตรงนี้ แล้วก็เลือกตรงลูกศรลง มันก็จะมีอะไรลงมาให้เราเยอะแยะมากมาย เรามาเลือกตรง run configuration ตรงนี้ พอเลือกแล้ว มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ถ้าเราไปที่แถบ argument ตรงนี้ มาเลือกแถบตรงนี้ แล้วก็กำหนดค่าที่เราต้องการที่จะใส่ไปตรง ตรงเนี้ย เนี่ย ค่าที่ใส่ไปคือมันจะไปอยู่ในตรงนี้ ผมยกตัวอย่างใส่ ใส่ใส่สองเข้าไปแล้วกัน โอเค เมื่อใส่เสร็จก็ กดรันไปเลยครับ ก็กดโอเคเลย นี่มันจะได้คำตอบออกมาจากค่าที่เราใส่เข้าไปคือสอง แล้วก็มาลองเช็คคำตอบด้วยการกดเครื่องคิดเลข ก็ลองกดดู สองคูณสอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่ง โดยประมาณ มันก็ออกมาใกล้เคียงกัน ส่วนถ้าเราไม่อยากใช้วิธีคูณเรเดียนสองครั้งเนี่ย เราก็มีวิธีสั้นๆ ก็คือใช้คำสั่ง math dot pow math dot pow ตัวตัวแรก ตัวแรกนี้จะเป็นตัวแปรที่เราต้องการใส่ให้มันยกกำลัง ตัวที่สองนี่คือจำนวนที่ต้องการให้มันยกกำลัง อ่า ผมจะยกตัวอย่างให้ดู นะเรเดียนกำลังสอง เหมือนกันกับเมื่อกี้ แล้วเราจะมากดรันใหม่ คำตอบก็ได้คำตอบเดียวกัน นี่ครับ นี่ก็เป็นส่วนของโค้ดถ้าใครจะทำตาม แล้ววิดีโอชุดนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ